หลังพี่นโมมาแล้ว พี่พี่นโมเปิดเปิดแดงแดง
เชี่ยกูวิ่งเออเอออยู่คนเดียวนี่ไม่เห็นใครเลยอ่ะ
บ้านไม้บ้านไม้
คนอยู่ไหนวะ
บ้านไม้เนี่ยไอ้ก้อนหินก็มีเล่นเล่นเล่นก้อนหินก่อนเลยไหม
ตรงไหนเล่า
มันดีดอ่ะฟิวทำไงอ่ะ
ทำใจดิ กูยังบ่เห็นผู้ใดเลยอ่ะ
ไม่ใช่บ้านไม้ก้อนหินเก็บดีอ่ะ
อ๋อนั่นไง เอ้า รัดใครวะ
เดี๋ยวกูเล่นหินเดี๋ยวกูเล่นหินให้เดี๋ยวกูเล่นหิน
<laughs>
ดูขวาให้ด้วยยิงขวาให้หน่อย
ได้ได้ได้เพื่อน เดี๋ยวเล่นขวาให้ เอาเว้นอ๋อเทวทานดำ
เฮ้ยมันอยู่ฝั่งนู้นหมดเลย
ใจเย็นเพื่อน เติมยาก่อน
ฟิวไม่ชอบเลย
สวยดำสวย
ว่าไหม ว่า
พอไปห้องน้ำ พอไปอาบน้ำ
ยิงซ้ายบนให้กูหน่อยฟิวยิงซ้ายบนให้กูหน่อย
อ๋อได้เลยเพื่อน เฮ้ยไม่ตายได้ไงวะ โอ้ยเหี้ยเลือดกูหลอยเป็นว่าเล่น
ไม่เล่นแล้วไปมาหน่ะดีเพื่อนไม่เล่นแล้ว
เฮ้ยแรงนะเพื่อนถ้ามึงเล่นเป็นอ่ะ
เล่นยังไงล่ะ
มึงลองยิงปุ่มซ้ายดูดิ
ไม่แล้วเนี่ยยิ่งดีที่สัตว์
มึงเป็นอะไร
ไม่ดีดนะกูเล่นอ่ะ มึงต้องมีจับท้องหรือเปล่าเพื่อน
กูดันซ้ายแล้วเว้ย
เออดันเลยเดี๋ยวกูจะดันขวาให้
ว่างชื่อ
มึงมึงต้องมีมึงต้องโอ้ยเหี้ยเกือบตายมึงต้องมีจับท้องหรือเปล่าอ่ะ
มันเล่นตรงไหนเนี่ยมันเล่นตรงไหนเนี่ยบ้านก็มี
ใช่ เข้าวงก่อน
ดาวซ้ายดาว ซ้ายดาวตัวนึงก็มันมันรีมันรี บนบ้านก็มีบนบ้านก็มี ยิงยิงกลางมุมเลยยิงกลางมุมเลยกูเล่นของไหม อยู่คนละมุมเลยกูอยู่ข้างหน้า เพื่อนยิงอยู่ข้างหลัง
เฟียว
เอออย่าเพิ่งเรียกอย่าเพิ่งเรียกเล่นเกม อยู่ไหนกันวะเนี่ย
มันจะได้ดักอยู่
บ้านเหลืองบ้านเหลือง บ้านบ้านไม้มีไหมบ้านไม้ขวามือมึงกับอยู่
ไม่รู้อ่ะ น่าจะ
วิ่งแล้วตัวนึงกูดันให้กูดันบ้านเหลืองให้ ดูดูขวาบ้านไม้ให้กูดูขวาบ้านไม้ให้กู
ดันเลย เอ้ากระสุนกูหมดเบนเอ้ย
อย่าโดนโดนอ่ะ นี่ไงนี่ไง
หมดไง
ไงเป็นทีมอ่ะการเล่นเป็นทีม
ไอ้เบนแทงให้อย่างดีอ่ะ
การเล่นเป็นทีมอ่ะ ไอ้เหี้ยกูบวกเจ็ดสิบเก้า
กูบวกห้าสิบ
ว้ายมึงก็ไก่อะเนอะกูบวกห้า